samsung สวัสดีครับ อันนี้จะมาสอนวิธีการจูนช่องทีวีแบบดิจิตอลหรือเสาอากาศที่กสทช.เขาใช้นะครับ นะ ลูกค้าไม่เข้าใจอะไรก็จะได้ แนะนำวิธีการจูนช่องให้นะครับ ลูกค้าจะต่อจากเสาอากาศที่เป็นดิจิตอลนะครับ ต้องมีโลโก้คำว่ากสทช.นะครับโลโก้นี้นะครับ นี้ต่อตรงได้เลยไม่ต้องผ่านกล่อง ถ้าด้านถ้าด้านหลังทีวีนะครับ ลูกค้าก็คือมันจะมีช่องต่อหลายๆแบบ นะครับ ถ้าเป็นตัวดิจิตอลทีวีนะครับ ต้องต่อที่คำว่า Alternate In นะครับ จะเป็นรูแบบนี้นะครับ เสาอากาศนะครับ ที่ลูกค้าซื้อไป นะครับ ก็เสียบแบบนี้ นะครับ แล้วก็สามารถจูนจูนช่องได้เลยนะครับ ถ้าเสาอากาศทั่วไปนะครับ ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้ แผงดิจิตอลทั่วไปนะครับ เป็นของอะไรก็ได้ ของสามารถก็ได้ หรือของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ อย่างนี้แหละครับ นี่ก็ ก็ล็อกไว้เลย ล็อก นี่ก็ใช้ไขควงหมุนออกนะครับ ตัวนี้ ไปครับ ถ้าตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกเสานะครับ ถ้าลูกค้ามีเสาพวกเสาจานเสาอะไรก็สามารถล็อกได้นะครับ ล็อกจับเสาไว้ จับเสาไว้นี้ สอดเข้าเสาแล้วก็หมุนให้แน่น แค่นี้นะครับ ได้แล้ว แล้วก็ สาย นี่นะครับ มีสองสองสองฝั่ง อันนี้มันจะแถมสิบเมตร แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ เข้าตัวตัวเสาอากาศ ได้เลย ปึ๊บนะครับ อันนี้ก็ไปต่อหลังทีวีที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะ ตัวช่องต่ออินเทอร์เน็ตของทีวี อันนี้จะมาสอนวิธีการจูนแล้วนะครับ อันนี้เราเสียบเสาเสียบอะไรเสร็จแล้วนะครับ จะให้ลูกค้าเปิดทีวีนะครับ จะได้บอกวิธีการจูนช่องนะครับ อันนี้ของ samsung นะครับ รีโมทก็จะใช้ประมาณนี้ ประมาณ ก็จะมีคำว่า setting นะครับ setting setting คำว่า setting ข้างหลังข้างล่างตัว A สีแดงนะครับ setting ของ samsung นะครับ จริงๆมันมีหลายวิธีนะครับ อันนี้จะให้บอกลูกค้าทางลัดเลยเพราะว่า setting นะครับ ก็จะเลื่อนลงมาคำว่า เลื่อนสีขาวลงมาคำว่าเผยแพร่ภาพนะครับ แบบนี้ ว่าเผยแพร่ภาพนะ เผยแพร่ภาพนะครับ แล้วก็เลื่อนขวานะครับเลื่อนขวาไปที่ปรับแต่งอัตโนมัติ เห็นนะครับ แต่งอัตโนมัติแล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับโอเคเข้าไป นะครับแล้วก็ลงมาที่เริ่มต้นเห็นไหมครับลูกค้านะครับ เริ่มต้นนะครับเสาอากาศนะครับเสาอากาศ ลงมาก็จริงๆไม่ต้องเลือกดิจิตอลอันนั้นหรอกนะครับลงมาสแกนเลยสแกนข้างล่างเลยนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็จะทำการสแกนให้นะครับก็รอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าถ้าอย่างนี้คือคือช่องสัญญาณดิจิตอลติดนะครับนี่คือเริ่มที่ห้าช่องสิบเอ็ดช่องนะครับก็จะมีบอกอยู่นะครับ สิบเอ็ดช่องสิบเก้าช่องนะครับ อันนี้คือเสาอากาศ ใช้ได้ นะครับพื้นที่ตรงนั้นรับดิจิตอลติดแน่นอน นะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ก็แสดงว่ารับดิจิตอลไม่ได้ นะครับอันนี้ลูกค้าจูนดูนะครับ อ่าก็รอให้มันจูนไปเรื่อยๆจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุตรดิตถ์ของเราก็ สามสิบสองช่องก็เต็มนะครับเพราะว่าตอนนี้อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์รับได้แค่สามสิบสองช่องนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ในเขตเมืองไม่เกินสามสิบกิโลนะครับสามารถรับได้แต่เรารับไม่ได้คือต้องขึ้นเสาสูงเพิ่ม เพิ่มให้เสามันสูงขึ้นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปใช้ เสาพวกจานพวกอะไรก็ได้ครับใช้ตัวดิจิตอลแผงละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็ใช้ได้เลย ชัดด้วยนะครับอ่าพอมันถึงร้อยเสร็จแล้วมันก็จะบอก อ่าเสร็จแล้วช่องเสร็จแล้วสแกนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดเลยครับแล้วกดคำว่าปิดนะครับ อ่า แล้วก็ออกไปเลยครับ อ่านี่ช่องดิจิตอลของเรามาแล้วครับก็จะมีสามสิบสองช่องนะครับเราก็เลื่อนดูก็ได้ครับหรือกดเลขเลยนะครับจากรีโมทกดเลขเลยนะครับ สามสิบอมรินทร์นะครับสามสิบห้าช่องเจ็ด ลูกค้าก็จะได้ใช้ภาพก็จะชัดเจนนะครับ
อ่า โอเคชัดเจน
เข้าใจไหมครับ ช่องเปลี่ยนระบบใหม่แล้วก็แค่จูนใหม่ จูนใหม่นะครับสมมติว่าเขาแจ้งมาเออเปลี่ยนระบบเพิ่มช่องเพิ่มอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับแค่จูนใหม่ ถ้าเป็นของ samsung ลูกค้าสามารถดู list list ช่องก็ได้นะครับมันจะมีคำว่า list channel นะครับ กดได้เลยนะครับ
ความฝันที่ยิ่งใหญ่
กดเข้านะครับมันจะมี list channel นะครับแล้วก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ว่าเป็นช่องอะไรนะครับ
เพื่อลูกรักเติบโตสมวัย New Nutrition
ทั้งหมดนะครับ
เด็กใหม่
มีช่องนะครับสามสิบกว่าช่องเราอยากดูช่องไหนเราก็สามารถดูได้เลยนะครับหรือถ้าลูกค้ารู้เลขช่องก็สามารถกดเลขได้เลยนะครับ อ่าจะง่ายเลยชัดแจ๋วครับ อ่า ทำง่ายไหมครับคุณลูกค้าอ่า
จูจีไม่ค่อยกอดกันนะคะ
ก็ลองจูนดูนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับผม